สวัสดีครับ สายล่าครับผม วันนี้มาต่อนกเนาะครั้งที่สามครับ ของ บักด่างหรือว่าเจ้าด่าง มิดอิงติ่งคือเก่าครับผม เบิดคำสิเว้า อยู่เฮือนปานพระเอกโอ้ยอูอังเอาเด้ครับผม เดี๋ยวผมสินั่งถ่ายแล้วข้าวว่า มันสิขันบ่เดี๋ยวผมสิย้ายไม้ ติดตามเราชมไปเรื่อยๆนะครับเนาะ ครับผม ครับผม มามันแล้วครับ นี่เนี่ยน้องเฮาอยู่นี่ล่ะ ในต้นนั่นนะ แต่ว่านกป่า นกป่านี่ขันอยู่พี่ครับ นกป่าขันแล้วนกเจ้าของบ่ขันเสยบัดนี้มิดอิงติ่งอยู่บัดนี้ นกป่าขันอยู่หั่นล่ะครับบ่แฮงบ่ได้นั่งอยู่ใกล้ๆ เงียบไปแล้ว มดแดงกับพวกมดแดงมันกัดตาแล้วครับ นกป่าเศร้าห้องแล้วครับผม นกป่าเศร้าห้องแล้วครับ แต่ว่านกเจ้าของบ่ปากเลย ผมเปิดลำโพงรอว่างั้นนี่ นกป่าห้องใส่นกเจ้าของบ่บ่ห้องครับผม เบิดคำสิเว้า ไปครับผมรับชมต่อครับผม ไปครับผม บ่ปากบ่ความนกป่าก็ บ่ปาก เฮ็ดสิดีไปโลด ครับผม ใส่ใกล้ๆน้องน้ำนี่ล่ะ ว่าเพิ่นสิมาหิวน้ำลงมา เพิ่นถึงเวลาได้บุ แต่ของเจ้าของปากก็ไคอยู่เด้ผม พอได้นั่งถ่าอยู่เด้ ของเจ้าของนี่ที่เราบ่ปากบ่ความ เบิดคำสิเว้าครับผม ใส่ขึ้นไว้สูงๆพุ่นน่ะ มันก็เสย เจ้าพ่อเสยตัวนี้มิดอิงติ่ง อยู่ฮ้วนปันสอนลามบ่เอาบ่เอา พุ่นครับ อยู่พุ่นละ ย้อนแสงจักหน่อย ไปครับ เอาลงครับใหญ่ไหม เดี๋ยวมันสิค่ำก่อน ครับพ่อแม่พี่น้อง ผมใหญ่ไม้มา นกบ่ขันแต่ว่าผมมาบอกกระต่ายแหม กำลังเห็นกำลังเห็น กล้องผมมันบ่ดีไหมครับ เดี๋ยวๆ นั่นไหมครับ กล้องมันบ่ดีไหมครับ มันกระต่ายเป็นเงาเลยนะ ผมกำลังเห็น ผมว่าแต่ยังเนาะแก่ๆๆๆกินหญ้าเสืออยู่ เด้อพ่อแม่พี่น้อง เอาละครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้เบิ่ง ไปครับผม เก็บกลับบ้านครับ ห้องได้สิบควม เนี่ยไม้สองครับใหญ่มาไม้แหลกลืม โหนใส่ต้นมะงามหนึ่ง สิบควมหนึ่งวะสัน เอาเถอะครับเดี๋ยวผมผมจะเอาลงมาครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณจากใจจริงครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมสวัสดีครับ